ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่129จากที่ค้างคาวขาวทั้งสองพูดดูท่าจะมีหมอผีใหญ่จากวังทองโหลหลันมาที่นี่เยอะน่าดู ข้าคงต้องคอยระวังป้องกันพวกเขา ฉินมูกระใบหน้าเคร่งขรึมขณะเขาเปิดช่องเล็กๆในถุงเต่าตี้ ที่ด้านหลังเพื่อว่าจะดึงกระบี่ของเขาออกมาทันทีที่เจอกับเหตุร้าย เจ้าลัทธิค้างคาวสองตัวเมื่อคู่แข็งแกร่งสุดๆกิเรนมังกรเดินไปข้างหน้า หลบหลีกก้อนหินใหญ่ สองตัวนั้นฝีมือไม่ด้อยกว่าข้าและพวกเขายังดึกดำบรรพ์อีกด้วย ฉินมูก็มองโดยรอบ พวกเขาน่าจะเป็นลูกหลานของเทพเจ้าบางตน เจ้าบอกว่าพวกเขาฝีมือไม่ด้อยไปกว่าเจ้านี่ก็คุยโวชัดๆเจ้า10 คนลุมพร้อมๆกัน ก็เอาชนะค้างคาวหนึ่งในนั้นไม่ได้หรอก รัศมีพวกเขาแข็งแกร่งจนเกินไป กิเรนมังกรไม่อยากยอมรับนับถือและกล่าวอย่างเคืองว่า นั่นเพราะว่าข้ายังอายุน้อยอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าโตเป็นผู้ใหญ่พวกเขา10 คนก็สู้ข้าคนเดียวไม่ได้ข้านั้นมีประโยชน์มากกว่าเลยนะ ฉินมูกระเมินกิเลนมังกรที่ตัวกลมดิกยังกับลูกบอลยังจะโม้อีก แปลกจริงทำไมยังมีสิ่งมีชีวิตแบบค้างคาวขาวอยู่ในแดนโบราณหรือว่าพวกเขาถูกเทพค้างคาวทิ้งเอาไว้ก่อนจะเกิดมหาภัยพิบัติ หรือว่าลูกหลานของเทพและมารรอดชีวิตผ่านภัยพิบัตินั้นกัน ในแดนโบราณมีวิหารหลายแห่งที่บูชาเทวรูปเทพพระเจ้าค้างคาว ในฐานะที่พวกเขาเป็นเทพแห่งความเจริญรุ่งเรืองอวยพรให้แก่ผู้คนเขาเคยเห็นรูปสลักของเทพค้างคาวในเมืองเขตมังกรอยู่หนหนึ่งรูปสลักนั้นมีศีรษะค้างคาวร่างมนุษย์ด้วยปีกเนื้อและมีเยื่อหนังบางๆ จะงอกอยู่บริเวณใต้แขนรูปร่างของเทพค้างคาวก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกับค้างคาวขาวทั้งสองตัวด้วย แต่ค้างคาวขาวทั้งสองนี้ดูเถื่อนมากกว่าหากไม่ใช่เพราะศีรษะกับปีกเทพค้างคาวก็ดูเหมือนมนุษย์ทุกประการ หากว่าค้างคาวทั้งสองเป็นลูกหลานของเทพค้างคาวก่อนจะเกิดภัยพิบัติหรือว่ายังมีลูกหลานของเทพและมารอาศัยอยู่ในแดนโบราณกันอีก แต่ทว่าฉินมู่ไม่เคยเห็นพวกมันในแดนโบราณเขานึกอะไรขึ้นมาได้มังกรอ้วนก่อนจะเจอกับปรมาจารย์เจ้าอาศัยอยู่ที่ไหนกัน แดนโบราณวินาศ กิเรนมังกรก็ควรนึกถึงอดีตเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ไม่นานหลังจากข้าเกิดขึ้นมาแม่ของข้าก็หายไปข้านั้นหัวไม่แร่นมาจากความหิวและแทบอดตายตอนเจอปรมาจารย์ข้าเห็นเขาค่อนข้างหล่อและถูกเขาล่อหลอกด้วยยาวิญญาณเม็ดหนึ่ง พลาดแค่ครั้งเดียวก็ทำให้ข้าต้องพบกับความเศร้าชั่วนิรันดร์ ฉินมู่แทบหัวเราะ ชัดๆนะว่าปรมาจารย์เห็นเจ้า อดข้าวหิวน่าสงสารเลยให้ยาวิญญาณเจ้ากินหนึ่งเม็ด จนเจ้าติดใจและติดหนึบไม่อยากไปไหนทำให้เขาสลัดเจ้าไม่หลุดแต่มาคิดดูมังกรอ้วนเจ้าน่าจะนับได้ว่าเป็นลูกหลานของเทพเจ้าเช่นกันใช่ไหมหรือลูกหลานของเทพเจ้าทั้งหลายได้กลายมาเป็นสัตว์พิสดารในแดนโบราณณปัจจุบันนี้ เขามีสีหน้าแปลกประหลาดแต่แดนโบราณวินาศคงจะเคยผ่านยุครุ่งเรืองอันเทพเจ้าและมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกันเพราะอย่างนั้นลูกหลานของพวกเขาจึงอาศัยอยู่ในดินแดนนี้ หลังจากนั้นภัยพิบัติก็ระเบิดขึ้นมาเทพเจ้าก็สูญสิ้นไปส่วนลูกหลานพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นสัตว์พิสดารในปัจจุบันนี้ การคาดคะเนนี้น่าตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในหุบเหวข้างหน้าผนังผาสองด้านเต็มไปด้วยพืชพันธุ์รกครึ้มป่าดงดิบนับไม่ถ้วนบริเวณหน้าผาให้ความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้คน ขณะก้อนหินลอยอยู่ในอากาศแสดงเห็นถึงการบิดเบี้ยวของแรงแม่เหล็กอย่างชัดเจน ทันใดนั้นฉินมู่ก็รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวในถุงเต่าตี้ จิตของเขาก็วูบวาบเขาเปิดถุงเต่าตี้เห็นกระบี่ไร้กังวลเริ่มสั่น กระบี่เริ่มส่งเสียงออกมา ปานชีวิตฉินมู่ทายเทเข้าไปดึงกระบี่ออกมา เขาคิดจะใช้กระบี่ไร้กังวลเป็นกระบี่แม่ หลอมสร้างเป็นใจกระบี่เขาจึงไม่ได้ทำฝักกระบี่ไว้แต่ทว่าจะถือกระบี่ไร้กังวลในมือของเขาตลอดเวลาไม่ได้เขาจึงยื่นมือออกไป ให้กระบี่ไร้กังวลลอยขึ้นมาเพื่อสับกิ่งไม้บริเวณต้นไม้โบราณ กระบี่ทนทานอะไรอย่างนี้ ฉินมู่ตัดกิ่งไม้ลองใช้เส้นด้ายปานชีวิต เฉือนเนื้อไม้ดู และเขาเฉือนเข้าไปไม่ได้ ทำให้เขาอุทานด้วยความประหลาดใจคุณภาพของไม้นี้เทียบได้กับเหล็กดำ เขาใช้กระบี่ไร้กังวลสลักกิ่งไม้และไม่นานก็สร้างเป็นฝักกระบี่เขาเสียบกระบี่ลงไป ใบกระบี่ยังคงสั่นแต่มัน ไม่ได้ดูสะดุดตาเหมือนก่อนหน้าดูท่าว่าไม่ได้มีแต่กระบี่แตกหักและก้อนโลหะเทวะที่ร่วงลงมาจากอวกาศนอกโลกเมื่อ16 ปีก่อนยังคงมีวัตถุอื่นที่สร้างการสั่นพ้องกับกระบี่ไร้กังวล ผู้คนจากวังทองโหลหลันได้เข้ามาในหุบเขาภูตผีแล้วเช่นกันพวกเขาหาวัตถุดังกล่าวพบ ก่อนข้าหรือไม่นะ ฉินมู่และกิเลนมังกรมาถึงก้นเหวพื้นที่เบื้องหน้าพวกเขาขยายใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้น ฉินมู่เดินเข้าไปโดยไม่รีบร้อนและมองโดยรอบอย่างระมัดระวัง ที่สองฝั่งสิ้นสุดหุบเหวมีรูปสลักหินสองรูปถูกสลักขึ้นมาจากเทือกเขา รูปสลักทั้งสองนี้ใหญ่เท่ากับภูเขาลูกหนึ่ง รูปสลักทั้งสองมีสีหน้าเคร่งเครียดมีท่วงท่าสูงส่งศักดิ์สิทธิ์สายตาพวกเขาลึกล้ำรูปสลักแต่ละรูปยืนกุมด้ามกระบี่ เสียงน้ำไหลก็ดังมาจากที่ไกลๆและมันคือเสียงของธารน้ำที่ไหลลงมาจากบ่าของรูปปั้น พลังของน้ำตกนี้ รุนแรงเป็นอย่างยิ่งเมื่อมันล่วงลงมาจากที่สูง 1,500 วา ล่วงลงมายังฝ่ามือของรูปสลักก่อนจะไหลไปตามเรือนกระบี่ แล้วรวมกันด้านล่างก็เป็นแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำสองสายก็ไหลลงมา จากขาของรูปสลักและก่อเป็นรูปสลักมังกรสองตัว คดเคี้ยวไปในป่าก่อนจะหายรับเข้าไปในใจกลางของหุบเขา รูปสลักทั้งสองมีศีรษะค้างคาว และเรือนกายของมนุษย์พวกเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากเทพค้างคาว เทพค้างคาวสองตนพิทักษ์หุบเขาภูตผี เทวรูปเทพค้างคาวนี้มีความสัมพันธ์อย่างไรกับค้างคาวสองตัวก่อนหน้า ฉินมู่ก็มองไปไกลๆ หรือว่าแม่น้ำสองสายนี้ไหลลงไปใต้ดิน เนตรสวรรค์น้ำเงินเขียวปลุกพลัง สวรรค์อีกหนึ่งชั้นก็ปรากฏในม่านตาเขามองไปยังสถานที่แม่น้ำทั้งสองหายรับไป เขาเริ่มขมวดคิ้วยังช่วยไม่ได้เมื่อการมองเห็นดูเหมือนจะถูกอะไรบางอย่างกีดขวางเอาไว้เขาไม่อาจมองเห็นได้ว่ามีอะไรอยู่ไกลๆนั้นเนตรสวรรค์สีชาติปลุกพลัง ฉินมู่รวบรวมปราณชีวิตของเขาก่อเป็นพยุหะอักษรรูนแห่งเนตรสวรรค์สีชาติทำให้เกิดจุดกลมสีแดงอมส้มปรากฏในม่านตา วงถัดไปคือสีเขียวน้ำเงินของเนตรสวรรค์สีเขียวน้ำเงิน กับชั้นสีเขียวของเนตรสวรรค์เขียวอีกชั้นที่ลึกเข้าไป อีกคือเนตรสวรรค์อันก่อเกิดขึ้นมาจากสีขาว ใจกลางวงแหวนคือม่านตาปกติ เฒ่าบอดได้ถ่ายทอดวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าให้แก่ข้า และเขาได้เรียนรู้มันแล้วแต่ทว่าด้วยวรยุทธ์ของเขาเขาสามารถปลุกพลังเนตรสวรรค์สีชาติได้เป็นอย่างมากปริมาณปราณชีวิตที่เผาผลาญไประหว่างปลุกพลังก็มากมายปกติแล้ว เขาจึงไม่ค่อยใช้วิชานี้ ในสถานการณ์ทั่วไปเนตรสวรรค์เขียวก็เพียงพอดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องปลุกพลังเนตรสวรรค์เขียวสีน้ำเงิน และเนตรสวรรค์สีชาติ แต่กระนั้นโดยเนตรสวรรค์สีชาติโดนปลุกพลังเขายังคงไม่อาจมองเห็นสถานที่ที่แม่น้ำหายลงไปได้ ฉินมู่เริ่มตกใจเมื่อเขาเห็นศพจำนวนหนึ่งตรงหน้าป่าพวกมันคือศพของหมอผีใหญ่แห่งวังทองโหลหลันศพเหล่านี้อยู่ห่างไปไม่ไกลจากกันแต่สิ่งที่ประหลาดและพิลึกบางศพนั้นยังคงดูแจ่มใสเหมือนมีชีวิตราวกับเขาเพิ่งตายมาหยกๆแต่บางศพก็เน่าเปื่อยจนเหลือแต่กระดูก กระนั้นเสื้อผ้าพวกเขายังคงอยู่ดีเมื่อสายตาฉินมู่มองลึกเข้าไปในป่าเขาเห็นซากศพเพิ่มขึ้นเห็นชัดว่าผู้คนเหล่านี้ได้พบกับโชคร้ายและตายอย่างน่าเวทนา โดยเนตรสวรรค์สีชาติเขาก็เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างๆศพและหายไป เนตรสวรรค์ของเขาได้รับแรงกระแทกอย่างแรง และชั้นสวรรค์แต่ละชั้นก็ปิดอย่างรวดเร็ว ฉินมู่ถึงกับมึนหัวจากแรงกระแทกเขารู้สึกราวกับว่ามีเสียงหวีดร้องโหยหวนจำนวนนับไม่ถ้วนดังอยู่ในสมองแทบจะฉีกถึงวิญญาณของเขา โชคยังดีที่เขาฝึกฝนบ่มเพาะจิตวิญญาณดั้งเดิมสำเร็จและสามารถต้านรับการโจมตีนี้ได้ตรงๆแต่ทว่าเขาไม่อาจเห็นได้ว่าอะไรที่โจมตีเขาอามิดาอามิดา เสียงโหยหวนในสมองฉินมู่กลายเป็นดังขึ้นและดังขึ้นเขาจึงเริ่มขับเคลื่อนพระสูตรมหายูไล แสงก็เจิดจ้าลงมาพร้อมกับเทพและพุทธแห่งสวงสวรรค์ทั้ง6ชั้นปรากฏด้านหลังของเขาสวดภาวนาเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อเสียงพุทธดังขึ้นเขาก็ชำระเสียงหวีดร้องที่โจมตีวิญญาณได้ ดินใต้เท้าเขาไหม้เมื่อควันสีเขียวลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็น ฉินมู่ก็ยื่นมือออกไปเมื่อเขาโอบกอดความว่างเปล่า เสียงก็ดังเมื่อปานชีวิตของเขาแปรเปลี่ยนเป็นต้นโพที่หยกเขียวล่องลอยลงมาจากท้องฟ้ากดทับไปยังพื้นดินตรงหน้ากิ่งก้านนับพันและรากนับหมื่นก็กระแทกลงมาบนพื้นด้วยลำต้นรากที่แกว่งไปมา ซอกแซกเข้าไปในดิน เสียงหวีดร้องดังจากใต้ดิน พื้นดินตรงหน้าฉินมู่เริ่มกิ่งม้วนราวกับว่า มีบางอย่างกำลังหลบหนี เมื่อมันผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้นั้นก็สั่นเกลียวกราวราวกับว่าถูกอะไรข้างใต้นั้น โยกอย่างรุนแรง แม้แต่ทัศเทวะโพไล่ลำก็ยังไม่อาจสังหารสิ่งนี้ได้หรือ ฉินมู่ก็กู่ร้องและทันใดนั้นร่างของเขาก็กลายเป็นเหมือนหยกโปร่งใสและเปล่งประกายต้นโพปรากฏอยู่เลือนลางด้านหลังเขาและเขาดูราวกับพุทธองค์ที่มีศีรษะเป็นวัวจึงตรัสรู้อยู่ใต้ต้นโพ ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามเขาได้รับพระสูตรมหายูไลในส่วนคำสั่งสอนเหล่านั้นแต่ไม่ได้รับทัศเทวะแต่ทว่าส่วนคำสั่งสอนนั้นก็เพียงพอทำให้เขาสามารถไข้ควรทัศเทวะออกมาได้ ทัศเทวะของพระสูตรมหายูไลนั้นจริงๆแล้วแฝงและฝังอยู่ในสวรรค์20ชั้นแห่งพระสูตรมหายูไล อันฟ้าคำรามแปดจู่โจมก็เป็นหนึ่งในนั้น ฟ้าคำรามแปดจู่โจมเป็นทัศเทวะ ที่อยู่ในสวรรค์ชั้นสักกะ และเรียกได้ว่า เป็นทัศเทวะชั้นบรมอันด้อยกว่าก็เพียงแต่ทัศเทวะ ในสวงสวรรค์ชั้นพรหมเท่านั้น ทัศเทวะโพไร่ลำเป็นทัศเทวะในสวงสวรรค์ชั้นรุกขเทวดาโพ สวรรค์ชั้นที่14หากนับจากบนลงล่างและเป็นสวรรค์ชั้นที่7หากนับจากล่างขึ้นบน แม้ว่าพระสูตรมหาอยู่ไรจะไม่ใช่วิชาฝึกปือหลักของฉินมู่แต่เขาก็ไม่ละเลยการตึกตองทำความเข้าใจมันต่อให้เขาใช้เวลากับมันไม่มากเท่าไหร่ก็เถิดที่เขาขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้คือร่างแท้ของพระพุทธเจ้าโพยกใช้จิตแห่งพุทธเพื่อสะกดข่มสิ่งประหลาดใต้พื้นดินป้องกันไม่ให้มันเข้าใกล้สิ่งประหลาดนั้นเดี๋ยวก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้เคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วยิ่งไปกว่านั้นคือฉินมู่สัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นสามารถแยกตัวออกจากกันได้กลับมารวมตัวกันใหม่เป็นพักๆบางครั้งมันก็มุดเข้าไปใต้ต้นไม้หรือแม้กระทั่งในซากศพมันคืออะไรกันแน่ ในตอนนั้นเองก็มีสองพลังชีวิตเข้าใกล้จากด้านหลังและกระบี่ไร้กังวลของฉินมู่ก็ทะยานออกมาจากฝักแปรเปลี่ยนเป็นท่วงท่ากระบี่สะบัดว่ายวนไปรอบๆร่างกายของเขาพลังชีวิตทั้งสองอ้อมไปเหาะเหินมายังเขาจากทั้งซ้ายและขวามันคือค้างคาวขาวทั้งสองตัวพวกเขาแยกกันมายังยอดสูงสุดของรูปสลัก พวกเขาห้อยหัวลงมาจากจมูกและค้างคาวขาวตัวหนึ่งก็หัวเราะ วัวหน้าโง่ไม่รู้ตัวเลยว่ามีกองทัพใหญ่ตามมาข้างหลังยอดฝีมือหลายร้อยได้เข้ามา หุบปากค้างคาวอีกตัวที่ห้อยอยู่บริเวณรูจมูกของรูปปั้นเจ้าจะเตือนเขาทำไม กองทัพใหญ่หรือยอดฝีมือหลายร้อย ฉินมู่ก็ตกใจผู้ที่เข้ามาย่อมไม่ใช่กองทัพจักรวรรดิ กองกำลังทหารในด่านชิงเหมินยังพอไหวอยู่แต่พวกเขาไม่มีกองกำลังเพิ่มเติมมากเพียงพอจะส่งเข้ามาในหุบเขาพูดผีต้องเป็นกองทัพของจักรวรรดิคนเถื่อนตี ฉินมู่ไม่ลังเล รีบเดินเข้าไปในป่ามุ่งหน้าไปยังใจกลางหุบเขาพูดผี ปะทะกับกองทัพจักรวรรดิคนเถื่อนตีเป็นการลนหาที่ตายทหารทั้งประเทศนั้นทั้งป่าเถื่อนและโหดเหี้ยม การต่อสู้ประสานในกองทัพก็ยอดเยี่ยมพวกเขาสามารถเพิ่มพูนกำลังได้ด้วยพายุหะค่ายกลศึก เมื่อฉินมู่ติดตามคณบดีป้าซ่านเข้าไปยังวังทองโหลหลันพวกเขาได้พบกับกองกำลัง แห่งทุ่งหญ้าและได้ประจักษ์ถึงความสามารถอันสูงล้ำของพวกเขา ผู้คน800คนสามารถต่อกรกับตัวตนระดับเจ้าลัทธิเช่นคณบดีป้าซ่านได้ เมื่อได้ยินคำพูดของค้างคาวฉินมู่ได้แต่หลบเลี่ยงยอดฝีมือหลายร้อยจากจักรวรรดิคนเถื่อนตี วัวโง่นั่นกำลังจะตายค้างคาวสองตัวบนรูปปั้นหัวเราะร่วงแน่ร่วงแน่ แสงพุทธยังอ้อยอิงอยู่รอบๆร่างฉินมู่ปกป้องตัวเขาและกิเรนมังกรเขาจึงไม่ร่วงลงไป ค้างคาวสองตัวก็งงหนึ่งในนั้นก็บินลงมาจากจมูก มันจับกิ่งไม้และห้อยหัวลงมาเบื้องหน้าฉินมู่ ทำไมสิ่งพวกนั้นไม่โจมตีเจ้าล่ะ สหายเต๋ามีอะไรอยู่ใต้พื้นกันแน่ค้างคาวขาวกำลังตอบแต่พันก็ชะงักบินกลับไปยังรูจมูกของรูปสลักเทพค้างคาวโดยไม่ปีปาก ทหารหลายร้อยคนแห่งจักรวรรดิคนเถื่อนตีและหมอผีร่างใหญ่เจอจ้า10 กว่าคนกับหมอผีจำนวนหนึ่งก็เดินเข้ามายังทางเข้าหุบเขาภูตผี องค์ชายผานกงสัวเชิญ ราชาหมอผีผู้หนึ่งโค้งกายผานกงสัวค่อยๆเดินมาจากด้านหลัง ด้วยสายตาของเขาที่คมกล้าประดุจสายฟ้า เขาก็กวาดตามองโดยรอบหุบเขาภูตผีและเห็นฉินมู่กำลังนั่งอยู่บนหลังกิเรนมังกรเขาอึ้งยังช่วยไม่ได้ เจ้าลัทธิฉินนับแต่ที่เราเคยพบกันครั้งก่อนข้าเชื่อว่าเจ้าคงสบายดีนะ เสียงเขานุ่มและยังไม่แตกหนุ่มแต่มันดังกังวานเผยเห็นพลังวัดอันเข้มข้นไร้ใดเปี่ยม ฉินมู่ได้ยินหัวใจก็วูบวาบ ความเร็วของการฝึกปือเขาเร็วกว่าข้าอีก เมื่อพวกเราปะทะกันที่นอกเมืองหลวงแม้เขาอยู่ในวรยุทธ์ขั้นเดียวกับข้าแต่พลังวัดเขาไม่เข้มข้นเท่าข้าแต่ตอนนี้เขาตามข้ามาทันแล้วข้าสบายดีสบายดีมากๆองค์ชายน้อยก็ดูสบายดีเหมือนกันนี่ ปล่อยให้ข้ากังวลเสียตั้งนานว่า สองมีดของข้าในครั้งนั้นจะเผลอสับเจ้าตายไป ตอนนี้ข้าค่อยหายกังวลที่เห็นเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ผานกงสัวก็ยิ้มเจ้าลัทธิก่อนหน้านี้อาจจะสบายดีแต่คงไม่ใช่ตอนนี้ ราชาหมอผีคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นและเอ่ยว่าองค์ชายมีค้างคาวสองตัวอยู่ตรงนั้น ผานกงสัวเอ่ยว่าฆ่าพวกมันซะโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ